ทอดไข่ใส่ชะอม กินกับน้ำพริกกะปิ มันก็เข้ากันปานหยังโลดแหล้ว เฮาสิไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิ เฮาก็มาซอกเบิ่งตู้ของเฮาก่อนเนาะ ว่ามันมีอิหยังหลงเหลือแหน่ ท้ายเดือนแล้วเด้ เบิ่งว่ามีอันใดกินกับน้ำพริกกะปิเฮาได้แหน่ ซอกไปซอกมาเฮาก็ไปเห็นอยู่หมากแตงกับผักชะอมมัดหนึ่ง พอดีละเฮาสิมาทอดใส่ไข่กิน ให้มันแซบๆ โลด มันกินง่ายอยู่ง่าย ตามประสาคนมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เนาะ กินฟุ่มเฟือยก็บ่ได้ กินหยังต้องประหยัดเข้าไว้ก่อน เพื่อคนข้างหลัง แล้วเฮาก็ไปได้ไข่มาอีกประมาณเจ็ดแปดหน่วย สี่หน่วยเฮาก็สิแบ่งไว้ใส่ไข่ทอดชะอม และอีกสี่หน่วยเฮาก็สิไปต้มกิน มื้อนี้มีแต่เมนูไข่ ไข่ต้มกับไข่ทอดชะอม กินกับน้ำพริกกะปิ เฮาล้างชะอมเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาชะอมมาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ มา เพื่อเฮาสิเอาไปทอดใส่ไข่ เด็ดให้มันอ่อนๆ เด็ดแล้ว แล้วเฮาก็เตรียม เฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องปัดต้องกวาดนำแหละ เพื่อความสะอาด แล้วเฮาก็เอาไข่มาตอกใส่ ใส่ทั้งเบิดสี่หน่วยที่เฮาเตรียมไว้หั้นนะ แล้วก็เอาส้อมมาตีๆๆ ให้มันเข้ากัน จากนั้นเฮาก็เอาไปปรุง ปรุงของข้อยก็สิมีตั้งแต่น้ำปลากับชูรสเด้อ เพราะว่าข้อยบ่มักข องแนวปรุงหลายหั้นนะ ใส่แล้วเฮาก็มาตีอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเข้ากัน จากนั้นแล้วเฮาก็เอาไปเตรียมกระทะได้เลย ใส่น้ำมันใส่ให้มันร้อนๆ นี่แหละคือปัญหาของข้อย การเจียวไข่ ข้อยบ่เคยเจียวไข่ได้ออกมาเป็นแผ่นงามๆ คือเพิ่นจักเทื่อ จักเป็นหยัง หรือว่าข้อยใจร้อนแฮงหลายบ่ เบิ่งไข่ข้อย เจ้าก็เบิ่ง มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ แต่สีมันก็งามอยู่เด้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันบ่เป็นแผ่นเท่านั้น จากนั้นน่ะ เฮาได้ส่ำว่าพอแล้ว เฮาก็เอาไปลงใส่ในเขียงโลดเนาะ เพื่อเฮาสิหั่นให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้น เพื่อในการกินง่ายๆ นะ แนมไปแนมมามันก็งามอยู่เด้เนาะพี่น้อง ขนาดว่ามุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่ สีมันก็ยังงามอยู่เนาะ ก็จัดใส่จานให้มันเรียบร้อย ให้มันสวยงาม มันก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง ยังอีก ยังมีอีกคือไข่ต้มเด้พี่น้อง เรียบร้อย งามบ่ เดี๋ยวเฮาก็ไปเตรียมเฮ็ดน้ำพริกกะปิของเฮาเลยเนาะ น้ำพริกกะปิเฮาก็เฮ็ดง่ายๆ มีแต่บักพริกกับกระเทียม แล้วก็กะปิ สูตรข้อยคือบ่ได้ใส่มะเขือพวงหรือว่าหมากแข้ง แล้วก็มะเขือเด้อ ข้อยใส่แต่กะปิล้วนๆ โลด สูตรข้อย ข้อยบ่มักกินมะเขือพวงปานใด บ่กินสดๆ กินอันนี้กินได้อยู่ แต่ว่ามาตำจั่งซี้บ่มัก รู้สึกว่าถ้าแจ่วกะปิก็คือกินแจ่วกะปิโลด นี่มามันสิมากินแจ่วแล้วมาหย่ำหมากแข้งนำ รู้สึกจั่งใด ความมักส่วนโตบ่มัก จากนั้นเฮาก็ปรุงด้วยมะนาว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ซิมเบิ่งว่าได้รสชาติแล้ว แล้วเฮาก็มาเตรียมเครื่องเคียงกินกับบาดนี้ แหมบักแตงที่เฮาจัดมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็มาล้างให้มันสะอาด สะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ นี่ออกมาแล้ว น้ำพริกกะปิ ไข่เจียวชะอม ไข่ทอดผักขา นี่เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่ จากนั้นเฮาก็มาแบ่งใส่กล่องไว้เพื่อความกินง่ายเนาะ เพราะว่าสิเฮ็ดกินไว้แต่ยามเช้า แล้วก็ไว้กินไว้ตลอดทั้งมื้อนะ มา มา มากินนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย